สวัสดีครับ นี้จะพามาชม R3 ปี 2017 นะครับผม คันนี้ติดสติกเกอร์ลาย HP4 มานะครับ เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ ดาว 5,000 ผ่อน 2,948 งวดนะครับผม ดาวเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะชี้ของแต่งให้ดูทีละชิ้นนะครับ คันนี้รถเป็นสีขาวนะครับ ติดสติกเกอร์แต่งลาย HP4 มานะครับ ยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ยางยังอยู่นะครับ ข้างบนนี้ได้เป็นชิวหน้าแต่งมาให้นะครับ ที่กระจกซ้ายขวานะครับผม ไฟเลี้ยวหน้าเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับผมมีการ์ดแฮนด์ฝั่งขวามาให้นะครับ ตรงเครื่องไม่มีรอยนะครับ รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับผม ส่วนท่อจะได้เป็น slip-on ปลาย ARROW นะครับ มี Spoon ล้อหลังติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ในยางหลังนะ เปลี่ยนให้ใหม่ โซ่สเตอร์ เปลี่ยนให้ใหม่เหมือนกันนะครับผมถือว่าคุ้มเลยใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ ไฟเลี้ยวตาแมวนะครับผม ส่วนเรื่องน้ำมันเครื่องทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับผมระบบไฟ ติดครบนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 32,000 โลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ 89,000 บาทนะครับผมถ้าท่านใดสนใจ เดี๋ยวทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมฝากติดตาม TikTok ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ